การสร้าง Custom Audience หรือว่ากลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับ ในส่วนของ Custom Audience อันนี้เนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับการทำโฆษณาของเรามาก เพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่เราเนี่ยเหมือนกับเก็บข้อมูลมาเอง แล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาสร้างประโยชน์ต่อไปนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะครับ เราไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นตรงที่ให้ทุกคนนะครับกดมาที่ด้านข้าง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีไอคอนที่เขียนว่า Audience นะครับ เราก็กดที่ Audience ได้เลย พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ย คนที่ไม่เคยสร้างกลุ่มเป้าหมายมาก่อนเนี่ยมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็กดไปที่อันแรกเลย เขียนว่า Create Custom Audience นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะถามขึ้นมาว่าจะสร้าง Custom Audience จากไหน อันแรกก็คือ Your Source ก็จะมีเว็บไซต์ Customer List App Activity แล้วก็ Offline Activity นะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณมีเว็บไซต์อยู่ แล้วก็คุณเอา Facebook Pixel เนี่ยไปใส่ในเว็บไซต์ ทีนี้เวลามีคนเข้ามาในเว็บไซต์ของคุณเนี่ย มันก็จะมีการเก็บข้อมูลไว้ ส่วนอันที่ 2 Customer List ก็คือ คุณมีรายชื่อของลูกค้าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรอีเมลต่างๆนานานะครับ คุณก็เอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับใส่ใน Excel แล้วก็เอาข้อมูลที่ได้นั้นเนี่ยมาอัปโหลดลงใน Facebook อีกทีหนึ่ง มันก็จะได้เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นรายชื่อลูกค้าหรือว่า Customer List ขึ้นมานะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็คือ App Activity สมมุติว่าคุณมีในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ แล้วในแอปพลิเคชันของคุณเนี่ยมีการเก็บข้อมูลว่าปุ่ม Add to Cart อย่างเงี้ยเขากดกี่คน แล้วก็เอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้หรอก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเราก็ไม่ค่อยได้ใช้พวก App Activity อยู่แล้วตัว Offline Activity เนี่ยมันจะไปเชื่อมกับแคมเปญที่เขียนว่า Store Traffic นะครับ หรือว่าการยิง ad เพื่อให้คนมาที่หน้าร้านของเรานะครับ ยกตัวอย่างง่ายคือสมมติว่าคุณยิง ad ให้คนเนี่ยมาที่หน้าร้านของคุณแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขามาข้อมูลนั้นเนี่ยมันก็จะบันทึกอยู่ในกลุ่มเป้าหมาย Offline Activity อันนี้แหละครับ ทีนี้ตัดลงมาส่วนด้านล่างนะครับคือ Facebook Source หมายความว่ากลุ่มเป้าหมายที่มันเกิดจากการที่ Facebook เป็นคนเก็บข้อมูลให้เราเองนะครับ อย่างอันแรกก็คือวิดีโอหมายความว่าในเพจของคุณเนี่ยมีวิดีโอแล้วใครบ้างที่ดูวิดีโอของคุณนะครับ อันที่2นะครับ Instagram Account ก็คือคนที่มา engage จะทำอะไรก็ตามนะครับใน Instagram ของเรา เพราะว่า Facebook กับ Instagram เนี่ยเขาเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ <laughs> อันที่ 3 Lead Form หมายความว่าคุณยิง ad แบบ Lead Generation นะครับ ใครที่กรอกฟอร์มมานะครับ ข้อมูลก็จะถูกเก็บไว้ในนี้หมดเลย อีเวนต์อันนี้นะครับ เวลาที่เราอยู่ที่หน้าเพจเนี่ย มันจะมีให้เรากดสร้างอีเวนต์ได้ ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ ถ้าใครที่กดอีเวนต์นั้นๆของเราเนี่ย ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาข้อมูลของอีเวนต์ไหนที่เราตั้งไว้ แต่ส่วนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ครับ ต่อไปอันที่ 5 ครับ Instant Experience อันนี้เนี่ยจะเป็นการเก็บข้อมูลของคนที่เข้ามาตัว Instant Experience ของเรา อธิบายสั้นๆนะครับ Instant Experience เนี่ยมันเป็นเหมือนกับหน้า landing page เล็กๆนะครับที่เวลาที่ลูกค้ากดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่เด้งออกจากหน้า Facebook ครับ คือมันจะเป็น landing ที่อยู่ภายในแพลตฟอร์ม Facebook เลย ข้อดีที่ผมเห็นหลักๆเลยก็คือว่า พอกดที่ Instant ปุ๊บ มันเด้งไปที่ ปลายทางเลยโดยที่แบบว่าไม่ต้องรอโหลด คืออย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยเวลาที่เรายิง ad แบบไปที่เว็บไซต์เงี้ยพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องมีรอโหลดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยก็คือกดแล้วไปเลย มันก็จะมีข้อดีตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เก็บข้อมูลได้ว่าเฮ้ยคนที่เข้า instant จนจบอะไรพวกนี้ก็คือสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับต่อไปเป็น Facebook Page นะครับก็ตรงตัวเลยก็คือว่าคนที่มีการ engage กับ Facebook ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นส่งข้อความนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับมันสามารถที่จะลงรายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะเยอะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของช้อปปิ้งคือหน้าเพจของเราเนี่ยถ้าสมมติว่าขายของใช่ไหมครับมันก็จะมีในส่วนของ Facebook Shop ซึ่งมันสามารถแยกได้เลยกลุ่มลูกค้าคนไหนที่กดสินค้าคอลเลกชันนี้ตัวนี้อะไรแบบนี้ครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลย สมมติว่ามีลูกค้าเนี่ยที่เขากดมาดูสินค้า A แล้วเขายังไม่ตัดสินใจซื้อ เราเนี่ยสามารถที่จะส่งคอนเทนต์หรือว่าข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือว่าคลิปที่ส่งเสริมการขายอะไรเงี้ยไปให้ลูกค้าดูที่เกี่ยวกับสินค้า A ครับเราสามารถที่จะส่งเพื่อให้เขาเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นประเภทของ Custom Audience ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปที่อธิบายแยกทีละตัวเลยนะครับว่ามันสร้างยังไงแล้วก็รายละเอียดข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ